เอาคุณพ่อมามาจั่งใดไปจั่งใดก่อมาไสนี่
มาก็สิมาเกี่ยวข้าวตั่วข้าวแก่แล้วเนาะ
โอ้ยเบิ่งข้าวหนูแน่นอนไว้พ่อปานปูสาดไว้ล่ะนะ
<laughs> ข้าวแก่
คุณพ่อท่ารถบ่คะหรือจั่งใด
ถ้ารถเกี่ยวเขาจักมันสิมาเกี่ยวคือบ่มาจักมันอยู่แม่มันไสรถเกี่ยวก็ได้
โอ้รถเกี่ยวนี่คะมัน
อืม
คือได้ยินข่าวว่าคุณพ่อนี่เป็นเซียนเก่งแม่นบ่เก่งเลขแม่นบ่
ก็บ่ถึงกับเซียนก็จะว่าก็เก่งมาคุงวดคุงวดก็ว่ามันถูกงวดถูกงวดบ่ไปซั่นล่ะ
โอ้ยเนาะ
ก็บ่แม่นอย่างเก่งเนาะ
อยู่ใกล้ๆตัวก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นเป็นเซียนเนาะค่ะแต่ว่าเกดก็บ่รู้เนาะค่ะว่าคุณพ่อเพิ่นเป็นเซียนจนมาเว้าเรื่องเลขกันเนาะค่ะคุณพ่อเพิ่นว่างวดที่ผ่านมาน่ะค่ะคุณพ่อเพิ่นได้ให้เนาะค่ะให้ตัวเดียวเลยบ่คุณพ่อ
เออ อืม ให้ตัวเดียวเขาเลยเก่งเก่งจักสิเก่งตัวใดใส่ก็ใส่สี่ใส่ห้าไปซั่นตั่วก็เลยบอกเขาจั่งซี้
โอ้คุณพ่อเก่งตัวใดก่อให้เพิ่น
เก่งเก้าไว้
โอ้เก่งเก้า
เขาเลยถามว่าสิเอาใส่ตัวใดล่ะพ่อมันก็ติดสี่ติดห้ามาก็เก็บตัวใดใส่ก็เก็บซั่นดอก
อ๋อ โอ้ยเนาะแต่แม่นบอกตรงเนาะ
<laughs>
คุณพ่อเฮ็ดเองบ่คะหรือจั่งใดคะ
ก็มันก็เกี่ยวกับฝันแหน่ก็เก่งเอาแหน่
ค่ะ
เก่งมาลางคืนมันก็ฝันหามันแม่นมันก็แม่น
ค่ะ
ชุดนี้ก็ว่ามันสิแม่นคือจั่งใดล่ะมันฝันเห็นผู้หญิงเป็นผีปอบมาหาเนาะ
โอ
ฮ้วย
้
ปอบมันเป็นแปดบ่ซั่นดอก
จ้ะ
บ่แปดก็เจ็ดนะซั่นดอกมันมาแบบนี้ซั่นดอกผู้หญิงก็เป็นสี่บาดนี้ซั่นดอก
โอ้ฝันฝันงวดนี้บ่ค่ะ
ฝันงวดนี้
อืม
ว่ามันบ้านสิเก่งได้แปดนี่ล่ะ
อ๋อได้
ตำตำตำงวดนี้วันอังคารได้เจ็ดเด้อ
เจ็ดแม่นบ่ค่ะ
เจ็ดขึ้นหาแปดแต่ว่าเก้ามันออกผ่านไปแล้ว
เจ็ดขึ้นหาแปด
เลขตามกำลังวันแม่นบ่ค่ะ
เก้ามีมาแล้ว ตามวัน
อ
อืม
ื
มันสิมีวันอังคารมันสิมี
ม
อืมค่ะ
เจ็ดมีแปดมีเก้ามันมีสามตัว
จ้ะ
จ้ะ
คันว่าเก่งเก้ามาแล้วบาดนี้ตัวนี้มันออกไปแล้วคันมันสิออกกำไรมันก็ออกเก้าอีก
อืม
คันบ่ออกกำไรมันก็ลดมาเป็นเจ็ดหรือเป็นแปดจังซี่นะเป็นน้องเป็นอ้ายมันจังซี่นะ
เออ เออ
ค่ะโอ้แปลว่า
พอเคยเก่งได้มาจั่งซั้น
เก่งได้มาแบบนี้แต่งวดนี้ก็คือว่าให้ให้แปดแม่นบ่
เออ
ให้แปด
ค่ะ ให้แปด
เออ
รองเจ็ดไว้จัง
รอง
เออ
ซี่นะ
เจ็ดอ๋อ
อืม
อืม
ยิ่ง
ผู้ใดมีตัวดีนะคะผู้ใดมีตัวดีๆค่ะ
เอ่อผู้ใดได้ตัวดีมามาจับใส่รองเบิ่งจังซี่นะ
มาจับใส่ของคุณพ่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ
เออมาจับใส่ลองเบิ่ง เออเดี๋ยวเที่ยวหน้า
เออ
อั่น น้องเกดเลาก็สิมาเบิ่งมาถามเบิ่งอีกเนาะ
อืม
กับหนูนี่ล่ะ จั่งสิมาถามเบิ่งว่าคันมันเข้าหรือบ่เข้าจั่งใด ก็จั่งสิมาถามคุณพ่ออีก มื้อนี้คือสิบ่ได้เกี่ยวเนาะคุณพ่อข้าวเนาะ
คือบ่คือดอกรถจักอยู่ไส <laughs> เอารถมาจอดรถรถแก่มาจอดท่าอยู่นี่บ่เห็นว่ารถเกี่ยว
เออ รถจักอยู่ไสติก็เตรียมตัวไว้แล้วเนาะเออ ข้าวก็นอนท่าไว้แล้วพู้นน่ะ ข้าวเพิ่นนอนท่าเต็มทุ่งอยู่เพิ่นก็ท่ารถอยู่ค่ะ
อ่าคุณพ่อเพิ่นก็เป็นคนอารมณ์ดีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เออ
เออเป็นคนอารมณ์ดี
เว้านี่ม่วนโลดเพิ่น
คนหัวดีแน่คนหัวบ่มีแป้วเด้อ
มาแล้ว
เออ <laughs> เบิ่งโลดมาคุยกับเพิ่นก็อย่าเฮฮาปาร์ตี เลาเป็นคนอารมณ์ดีคักตั่วค่ะ
คันจับคู่ให้คุณพ่อสิจับคู่ตัวใดคะงวดนี้
จับจับคู่งวดนี้บ่วันอังคาร
ค่ะ
อังคารมันมันวันที่สามกับที่สี่นี่ล่ะ
บ่ติดสามก็ติดสี่
เออ
วันที่สามกับที่สี่วันอังคารเนี่ย
อ๋อ
เออ
มันอังคารนี่เพราะว่าพ่อก็เคยฝันงวดนี้มันฝันเห็นเป็นผู้หญิงเป็นผีปอบจังซี่นะ
ค่ะ
ก็เลยว่าสี่เหนือนมาแต่ที่เข้าคู่กับตัวนี้บ่เท่านั้นนะ
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าให้ที่เน้นๆน่ะ
เออ แต่ว่าเน้นยืนไว้น่ะมันเป็นเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดแม่นบ่ค่ะ
เออ
อ๋อ บ่ งวดนี้สิบ่จับคู่ให้แม่นบ่ค่ะ
คันมันคันมันเป็นเลขคูณมามันก็สิเป็นสี่สามเจ็ดจังซี่นะ
โอ้ สี่สามเจ็ด
เออมันเป็นเลขคูณมาจังซี่นะ
อืม
อืม
นี่ล่ะค่ะ
คันพ่อฝันแบบนี้วัน
ค่ะ
ตัวเลขเนาะค่ะของ
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะอ่า
ตัวเลขของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นเก่งนะคะ เก่งทุกงวด เข้าทุกงวดนะคะ แต่ว่าผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ ก็เอามาจับใส่กันกับเลขคุณพ่อกันได้เลยเนาะค่ะเนาะ
อืม
เพราะว่าทุกตัวเลขนะคะก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ก็ให้เอฟ
อืม
ซี ทุกๆท่านนะคะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะค่ะเนาะ
เอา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 ไปเสี่ยงเบิ่งเที่ยมันเข้ากันจังซี่นะ
ค่ะ มันก็
เออ
มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะค่ะ
เออ คันผู้ว่าฝันแม่นจังซี่ก็เสี่ยงเก่งใส่เบิ่ง
ค่ะแม่นค่ะ
เออเอาเขียนใส่เสี่ยงเบิ่งมันได้
อืม ค่ะ
เที่ยมันเข้า
นี่ล่ะค่ะ ตัวเลขของคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะ ที่เอาตัวเลขมาแบ่งปัน เอฟซีทุกๆคนเนาะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะคุณพ่อ
เออคันมันเข้านั่นจั่ง
ค่ะ